ก็เป็นคำถามเดิมๆนะครับ เกี่ยวกับ Network Business หรือว่าธุรกิจเครือข่าย เวลาที่เรานำเรื่องราวของธุรกิจเราเนี่ยไปบอกต่อหรือว่าไปเชิญเพื่อนเรามาร่วมงานกับเรา เชิญคนที่เรารักมาร่วมงานกับเรา เราได้รับคำตอบปฏิเสธ เราจะทำอย่างไร ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ เพราะมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย มันเกี่ยวกับตัวเราเองนะครับ ผมให้ไอเดียแบบนี้ครับว่าทุกคนมีอัตลักษณ์ของตัวเอง ทุกคนมีวิธีคิดของตัวเอง ที่เราเป็นเราในปัจจุบันเกิดจากการที่เราเลือกและตัดสินใจทำบางอย่างในอดีตครับ และแน่นอนว่า ทุกๆคนก็เป็นแบบเดียวกัน ที่เขาเป็นเขาในปัจจุบันเกิดจากการที่เขาเลือกและตัดสินใจทำบางอย่างในอดีต และการที่จะ เดินหน้าไปข้างหน้าหรือว่าการที่จะกำหนดการเป็นของเขาในอนาคตครับ เกิดจากการที่เขาเลือกและตัดสินใจทำบางอย่างในปัจจุบันครับ ดังนั้นแล้วเวลาที่เรานำเรื่องราวดีๆไปบอกต่อนะครับ ทุกคนก็จะมี imprint นะครับ หรือว่าอาจจะมีภาพลบนั่นแหละครับ ในอดีต เราต้องเข้าใจเขาก่อนครับ แล้วก็ก้าวข้ามไปครับ ถ้าเราไปเจอคำปฏิเสธคำตอบง่ายนิดเดียวครับ คือ next ไปก่อน นะครับ แต่ในระหว่างที่เรา next เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งเขาไปเลยนะครับ เราก็แวะเวียนกลับมาพูดคุยกับเขาครับ นะครับ มาให้ข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเขาครับ แล้วก็มาด้วยความเป็นมิตร อย่าโกรธเขาครับ คือบางคนโกรธ บางคนเนี่ยชักสีหน้า บางคนออกอาการ นะครับ บางคนใช้คำพูดไม่ดี จริงๆแล้วเราต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจในการให้เราจะไม่โกรธใครเลยครับ ไม่ว่าเขาจะปฏิเสธกับเราแบบเฉยเมย หรือปฏิเสธแบบพูดจาดูหมิ่น แบบเหยียดหยาม แบบ ดูถูกแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแย่เนี่ย เราจะไม่โกรธเขาครับ เพราะเราจะเข้าใจเขา ทุกคนจะต้องผ่านเหตุการณ์เดียวกันครับ ใครเห็นก่อนทำก่อนครับ เห็นก่อนทำก่อน ถ้าเขาต้องการความสำเร็จ เขาก็ต้องผ่านเรื่องราวแบบที่เราผ่านนี่แหละ แล้วเราจะรอทำไม เรา next ไปหาคนอื่นก่อนครับ แล้วเราค่อยวนแวะเวียนกลับมาหาเขา ให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะเราจริงใจพอไงครับ เราต้องจริงใจนะครับ ในการทำงานงานนี้เนี่ย เพราะฉะนั้น ลองปรับใช้เรื่องนี้นะครับทำความเข้าใจกับธรรมชาติ ยอมรับมันให้ได้ครับ แล้วก้าวข้ามไป ฝันของใครก็ของคนนั้นนะครับ ฝันของทุกท่านคืออะไร เราต้องตอกย้ำตัวเราเองกับความฝันของเราครับ